หุ้นกู้บริษัท แลนด์แอนด์เฮ้าส์ จำกัดมหาชนนะครับ ออกหุ้นกู้อายุ สอง ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบแปด วันนะครับ ณ แล้วก็เป็นหุ้นกู้ระดับ A บวก ณ ปัจจุบันยังไม่บอกอัตราดอกเบี้ยรวมทั้งวันที่เปิดขายหุ้นกู้ตัวนี้นะครับ ยังไม่ระบุวัน ก็คาดว่าน่าจะเป็นตุลาคมนะครับ แต่เดี๋ยวมีการอัปเดตยังไงผมมาพูดคุยให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามารู้จักบริษัท Land and House จำกัดมหาชนก่อนที่จะไปรู้จักหุ้นกู้กันก่อนดีกว่าครับ บริษัท Land and House จำกัดมหาชนนะครับ อันนี้ในเว็บไซต์เขานะครับ ประกอบธุรกิจประเภทค้าอสังหาริมทรัพย์โดยขายบ้านจัดสรรพร้อมที่ดินนะครับ พร้อมที่เป็นส่วนใหญ่ โครงการที่ทำจะเป็นโครงการในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและโครงการตามจังหวัดใหญ่ๆ ได้แก่เชียงใหม่ เชียงราย ขอนแก่น นครราชสีมา อุดรธานี หัวหิน ภูเก็ต มหาสารคาม และอยุธยานะครับ บริษัท Land and House จำกัดมหาชนประกอบธุรกิจประเภทค้าอสังหาริมทรัพย์โดยเริ่มก่อตั้งตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก และได้มีการจัดตั้ง Land and House ขึ้นเป็นบริษัทจำกัดในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองห้าสองหก บริษัททำธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์โดยขายที่อยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮม ทาวน์เฮาส์ คอนโดมิเนียม นะครับ ในทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงจังหวัดใหญ่ๆนะครับ วิสัยทัศน์ของบริษัท Land and House จำกัดมหาชน คือบริษัทชั้นนำของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ในประเทศไทยมุ่งดำเนินธุรกิจเพื่อสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้กับผู้ซื้อบ้านและผู้ที่เกี่ยวข้องทุกส่วนภายใต้หลักธรรมาภิบาลที่ดีโดยบริษัทให้ความสำคัญทั้งกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงส่งมอบโครงการนะครับและบ้านคุณภาพแก่ผู้บริโภคทั้งการวิจัยการพัฒนานวัตกรรมเทคโนโลยีการก่อสร้างการออกแบบตลอดจนการคัดเลือกวัตถุวัสดุและการบริการนะครับเพื่อให้ได้ที่อยู่อาศัยที่สามารถตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคซึ่งมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอได้อย่างดีและลงตัวเพื่อให้ผู้บริโภคนะครับมีความเป็นอยู่มีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับรวมถึงให้ความสำคัญต่อสังคมคู่ค้าผู้ถือหุ้นพนักงานภายในองค์กรและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่ายนะครับให้เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของบริษัทนะครับนี่คือเอาเป็นว่าพูดอธิบายนะครับให้เล่าให้ฟังเบื้องต้นละกันนะครับอันนี้คือบริษัทในเครือนะครับนะรู้จักโฮมโปรไหมครับโฮมโปรโปรดักต์เซ็นเตอร์จำกัดมหาชนนะครับก็อยู่ในบริษัทในเครือด้วยนะครับหรือธนาคาร Land and House จำกัดมหาชนนะ โอเคนะครับ เอาละเมื่อเรารู้จักประวัตินะครับของบริษัท Land and House จำกัดมหาชนนะครับแล้วเราไปรู้จักหุ้นกู้กันดีกว่า บริษัท Land and House จำกัดมหาชนหรือ lh นะครับยื่นร่างแบบแสดงรายการต่อสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.โดยคาดว่าจะออกและเสนอขายหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีไม่มีหลักประกันจ่ายดอกเบี้ยทุกหกเดือนเสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับ โดยหุ้นกู้ดังกล่าวแบ่งออกเป็นสองชุดด้วยกันได้แก่ชุดที่หนึ่งอายุสองปีหกเดือนสิบสามวันครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าหกแปดนะครับ อัตราดอกเบี้ยยังไม่ระบุแล้วก็ชุดที่สองนะครับหุ้นกู้สองปีสิบเอ็ดเดือนยี่สิบแปดวันครบกำหนดไถ่ถอนปีสองห้าหกแปดนะครับปีเดียวกัน อัตราดอกเบี้ยยังไม่ระบุเช่นเดียวกันนะครับ บริษัท Land and House จำกัดมหาชนนะครับเสนอขายหุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีหลักประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ โดยหุ้นกู้ไม่ด้อยสิทธิ์และไม่มีประกันของบริษัท Land and House จำกัดมหาชนครั้งที่ สองทับสองห้าหกห้า นะครับมีสองชุดด้วยกันนะครับ ซึ่งมูลค่าตาไว้นะครับหน่วยละ หนึ่งพัน บาทราคาเสนอขายหน่วยละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ยังไม่ระบุนะครับว่าหุ้นกู้ที่เสนอขายมีจำนวน ทั้งสิ้นกี่หน่วยนะครับแล้วก็ราคาแล้วก็แปลงเป็นราคาที่เสนอขายมูลค่าตาไว้กี่หน่วยยังไม่ระบุนะโดยหุ้นกู้ทั้งหมดอยู่ภายใต้โครงการหุ้นกู้ระยะยาวของบริษัท Land and House จำกัดมหาชนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วงเงิน หกหมื่น ล้านบาทซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในโครงการตราสารหนี้ของบริษัท Land and House จำกัดมหาชนปีพ.ศ. สองห้าหกห้า นะครับโดยโครงการตราสารหนี้มีอายุ สอง ปีวงเงินรวมทั้งสิ้นไม่เกิน เจ็ดหมื่น ล้านบาทนะครับตามที่ได้รับอนุญาตเสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นโดยอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้อยู่ที่ระดับ A บวก แนวโน้มอันดับเครดิตคงที่โดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองห้าหกห้า ผู้ออกหุ้นกู้จะจัดให้มีการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้จากสถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่สำนักงานกลต.ให้ความเห็นชอบตลอดอายุของหุ้นกู้นะครับผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนนายทะเบียนหุ้นกู้ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนผู้จัดการการจัดจำหน่ายหุ้นกู้ธนาคาร ยู โอ บี จำกัดมหาชนนะครับระยะเวลาการจองซื้อหุ้นกู้ยังไม่ระบุนะครับเดี๋ยวใกล้ๆที่ระบุเดี๋ยวผมคงเอามาเล่าให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนการตัดสินคำเตือนนะครับ ก่อนการตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้รวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดี การมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้ไม่ได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์หรือและตลาดหลักทรัพย์นะครับ คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือไม่ได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงข้อรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้แต่อย่างใด ทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนี้ถือว่าเป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้ หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับมีสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา แปดสิบสอง แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ทั้งนี้ภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างหนังสือชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญนะครับ ทำความเข้าใจในลักษณะสินค้านะครับและผลตอบแทนก่อน การลงทุนเสมอนะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวแฟลชชีตนิดนึงนะครับ ความเสี่ยงเนี่ยอยู่ในระดับสามนะครับถือว่าเป็นความเสี่ยงของหุ้นกู้ทั่วไปนะถือว่าอยู่ในระดับต่ำเลยแหละนะครับสีเขียวระดับสามสีเขียวนะครับ เรามาดูความเสี่ยงของผู้ออกหุ้นกู้กันบ้างนะครับมีอยู่สี่ประเด็นนะครับได้แก่หนึ่งความเสี่ยงจากการสร้างบ้านก่อนขายส่งผลให้บริษัทต้องใช้เงินทุนในการก่อสร้างที่อยู่อาศัยสูงและความเสี่ยงจากการที่สร้างบ้านเสร็จแล้วไม่สามารถขายได้อาจจะส่งผลให้บริษัทมีภาระต้นทุนสินค้าคงเหลือในปริมาณสูง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องและความสามารถในการทำกำไรของบริษัทนะครับสองความเสี่ยงเกี่ยวกับการผลิตการขาดแคลนวัตถุดิบนะครับแรงงานในการก่อสร้างและต้นทุนวัสดุในการก่อสร้างที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับอย่าง ที่ส่งผลให้ระยะเวลาการพัฒนาโครงการและต้นทุนการก่อสร้างโครงการของบริษัทเพิ่มขึ้นแต่ด้วยนโยบายสร้างบ้านก่อนขายทำให้บริษัทและผู้รับเหมาสามารถวางแผนการก่อสร้างและสั่งซื้อวัสดุได้ล่วงหน้าซึ่งเป็นการป้องกันปัญหาขาดแคลนวัสดุและยังสามารถควบคุมต้นทุนและระยะเวลาก่อสร้างได้ค่อนข้างแน่นอนความเสี่ยงด้านการเงินนะครับความเสี่ยงจากการลดลงของมูลค่าสินทรัพย์และทางการเงินไม่หมุนเวียนอื่นๆจากการที่บริษัทเข้าลงทุนในกองทุนรวมและกองทรัสต์ซึ่งมีโอกาสให้มูลค่าเงินลงทุนลดลงจากการที่ เอ็น เอ วี ของกองลดลง แล้วก็ความเสี่ยงที่อาจจะสูญเสียเงินให้กู้ยืมแก่บริษัทย่อยความเสี่ยงจากการฟ้องร้องนั่นเอง สี่ ความเสี่ยงจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีผลต่อการดำเนินธุรกิจของบริษัทในระดับปานกลางนะครับ เนื่องจากลูกค้าขาดความสะดวกในการเดินทางไปดูโครงการที่ลูกค้าสนใจและภาวะตึงตัวของสินเชื่อจากธนาคารพาณิชย์ นอกจากนี้บริษัทได้มีแผนรับ แผนรองรับในการจัดการความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นกับ การดำเนินงานของธุรกิจของบริษัทนะครับ ดูรายละเอียดได้ที่หนังสือชี้ชวนนี้เลยนะครับ นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับของหุ้นกู้บริษัท แลนด์แอนด์เฮ้าส์ จำกัดมหาชนนะครับ ฝากติดตามด้วยเดี๋ยวเอาหุ้นกู้อื่นๆมาเล่าให้ฟังอีกเช่นเดียวกันนะครับ